ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนสถานีสามเสนผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของมีค่าของท่านที่ติดตัวมา
อ้าวสวัสดีพี่ ไปไหนเนี่ย
นำลงจากขบวนรถที่เรียบร้อยรถเทียบในชานชาลาที่สองไปรถเร็วในทิศทางสาทรเชียงสายที่หนึ่งสามหก
เข้ากรุงเทพเหรอ อ๋อ เจอพี่ จ่าบอลคนละรถไฟด้วยนะครับผมโอ้โหบังเอิญจีจริงนะเนี่ย
นำส่งผู้โดยสารไปทางอุบลราชธานีปลายทาง เมื่อท่านได้ออกจากสถานีสามเสนแล้วจะลงจากผู้โดยสารสถานี
ขบวนเก้าได้ สี่ห้าสองหนึ่งด้วย
ปลายทางครับ
เอ้ยไม่ได้หูไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> นี่ก็เป็นพี่จ่าบอลคนละรถไฟนะครับผมแง่สุดหล่อ เดี๋ยวไปดูเลย อ๋อ มิกกี้เมาส์ได้พี่เนี่ย ของเจ้า สวัสดีครับ อ้าว รอไฟแดงรอไฟแดง บ๊ายบายพี่ <laughs> โชคดีครับ วู้ ไปแล้วนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่นัท <laughs> บ๊ายบาย อันนี้เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกมาจากอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพนะครับผม ได้ จี เอ สี่ห้าสามสอง นะครับผมขบวนมา รับช่วงจากบางซื่อไปทางกรุงเทพนะครับ มิกกี้เมาส์โอ้วันนี้เจอพี่ จ่าบอลคนละรถไฟนะครับผม ด้วยนะครับ <laughs> บังเอิญเจอจริงครับ แล้วก็พี่นัดจากช่อง laksi station ด้วยนะครับผม เจอสองคนเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ดีใจมากเลยผมขอให้พี่ทั้งสองคนเดินทางเข้ากรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับผม โชคดีนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับผม จ่าบอลคนละรถไฟแล้วก็ laksi station นะครับ ไปแล้ว